Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet now. Get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change. Don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change. Everybody stays the same. So be different, make a name, huh?
And just like a soldier, I keep on moving forward.
โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองขี่R1กันนะครับ เคยลองขี่แล้วของรุ่นน้องก็ แต่ว่าจะเป็นหน้าของตัวอีเลียนอะครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนี้เราจะมาลองโหมดธรรมดาแล้วก็โหมดสปอร์ตกันนะ2โหมดพอนะ พี่ก็ว่าปรับได้4โหมดนะ เราลองแค่2โหมดพอละ นี่ต่อไปเจอของเราเลยนะ ต่อR1เฟ้ย เดี๋ยวเรา ประมาณนี้ R1 2020 โอเค เดี๋ยวตัดปั๊บเลยแล้วกัน ฮึบ ก้มสุดๆเลย หมอบของเราเยอะเลย นี่
สองหมดยังไงอะ พี่เขาจะขับสองหมดยังไงพี่
โหมด standard แล้วก็โหมดสปอร์ตอะ เอาโหมด standard ก่อน
มันได้
ไม่มันจะเป็นมันจะมี A B พวกนี้ครับ ไม่ใช่มันไม่ใช่เป็น standard อะไรแบบนั้น
นั่นก็เอาแบบ
หน่วงสุดก็ดีอะพี่ คือเขาเร่งหน่วงสุดเลยนะ เป็น B กับ
เอาเลือกเอา A กับ B A นี่คือแรงสุดใช่ไหม
แรงสุดครับ
แล้วก็ B อ่ะ B ลงมาหน่อย
B ลองมาหน่อยนึง
นั่นนะมันมี A B
A B C D
ไม่มัน
A B C D
คือมันเป็นหน้าหลักแต่ถ้าจริงๆมันไม่เกี่ยว
อ๋อ
ขึ้นอยู่ถ้ามันเร็วเข้าไปเล่นขั้นปรับข้างในได้อีกมันอยู่ที่เราคนปรับที่มันไม่ได้ว่า A มันจะแรงกว่าจะด้อยกว่าแต่นะ
มันสามารถปรับบนมันสามารถปรับบน
แต่ นี่ที่เราตั้งเราคือเราตั้งแบบนี้ไปคือตั้งแบบ A นี่คือจะไม่สุด
ตรงนี้มันคือมันปรับได้เลยปรับได้หมดเลยพี่เราเอา traction เท่าไหร่เราสามารถกันปรับเองได้หมดอะ ว่าเราเอา traction เท่าไหร่ power เท่าไหร่เท่าไหร่
แต่นี่คือเราตั้งไปเซตไปแบบนี้ว่า
อันนี้เดี๋ยวเซ็ตมาเรียบร้อยแล้ว
เราเรียวแล้ว
ครับ
ไอ้กินเบรกยาวหน่วงขนาดไหนก็ปรับได้หมดเลย
ไม่เอาเดิมๆที่พี่ตั้งไว้เนี่ยผมน่าจะปรับไม่เป็นหรอก
A B นะพี่
อันนี้ปรับขึ้นลงตรงนี้นะ
ครับ
ต้องจอดรถก่อนไหมหรือกำกัดแล้วก็ปรับได้เลย
ไม่ต้องเลย แค่บนกันเนี่ย
คืนก็เร่งก็ปรับลงเลยใช่ไหม
ครับ แต่แค่นี้พี่ A
โอเค
อันนี้ A ก่อนแล้วก็ B ลงข้างล่างพี่
นะ
มันจะไม่วนนะพี่
อ๋อมันจะโอเค
A ถ้าหน่วงลงมาก็กดลง
อืมโอเคเอา A ก่อนแล้วกัน
เอาเอก่อนประมาณ2 จุดเดินสิ
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิป
ผมน่าจะไปขอไปวนหน้าไอ้อ้อมค่ายอ่ะ
ได้ดิเดี๋ยวผมขับตามพี่
โอเค มันจะได้ยาวๆหน่อย <laughs> มา โอ้หมอบจริงไหม จะปิด เดี๋ยวเราจะมันมี4โหมดอ่ะ เราจะลองกี่โหมดดีวะ โอ้โหมดของเราเยอะเลย โหมด5 6อีกนะเนี่ย เบามากเลยดูดิ มันเบาอ่ะ R6 เอ้ย R1 อันนี้ เราก็ <laughs> ไม่รู้ระบบโหมดของเขานะ นึกว่าจะมีโหมด standard แล้วก็โหมดสปอร์ตนะ เราขี่ไปเรื่อยก่อน เราจะ ไปเวียนวงเวียนใหญ่ มี shifter นี่หว่าลืม เนี่ย เบาๆคล้ายๆเหมือน R6 เลยอะ smooth มากเลย แต่ว่ามันก้มอ่ะก้มมาก สปอร์ตจ๋าเลย ไม่กล้าบิดเยอะนะ กลัวตำรถก็ล้มอ่ะ <laughs> เกียร์100เดียว พอรู้นี่มันเฉยๆเหมือนพลิกตัวง่ายนะดูดิ งักเงินไป อันนี้กดเงินไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นแต่เบา สั่งได้ดังใจอย่างว่า shifter ก็ smooth มาก G 2020โอ้ แรมเลย นี่เกียร์6เลยนะเนี่ย เราจะไปยูเทิร์นหน้าอ้อมค่ายกันนะ ขอพี่ก็แล้ว เราเอาขี่มาทำคลิปหน่อย เบรกก็จึกจึกจึกเลยนะนี่ เดี๋ยวดิ นิดเดียวกดนิดเดียว นี่ขนาดเบรกเดิมนะเนี่ย อาจารย์นบแกเมื่อวานแกมาเทโค้งเนี่ย โอ้ คือบิดนิดเดียวก็มาแล้วอ่ะ ดูดิกระชากมาก ปิดคันเร่งแค่นิดเดียวสุดจริงเลย ชอบชอบชอบมันดี มันต้องบิดเยอะก็ขึ้นแล้วอ่ะไม่เหมือนของเราแม่งกว่าจะขึ้นได้ กระชากได้ใจจริงๆเลย แต่ว่ามันร้อนนะเนี่ยดูท่าทาง ก็ตัวพันนะอย่างว่าแหละ นี่เรารอโหมด A นะ รอบแรกแต่รอบที่สองเราจะลองโหมด B แล้วกัน มันจริงๆเว้ย ปิดกันเร่งได้ตามใจอะ ร้อนน่องจังเลยอะ
My head's steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How can I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finding something, finding something,
แรงแรงแรงจริงอะมัน
Don't get caught in it, I'll be popping off and get your ass dropping out of shit.
นี่เปิดเกียร์หกนั่นเนี่ย เดี๋ยวดูนะ ว่ามันกระชากเกียร์หกขนาดไหน 1 2 3
I got this, I will not quit, and I'm on it, honest, I go watch
แป๊บเดียว107แล้ว เปิดเป็นมาเปิดเป็นมาจริงอ่ะ R1 เนี่ย พลิกตัวก็ง่าย อธิบายไม่ถูกอ่ะ โหมด A นี่คือเขาปรับไว้ดีอยู่แล้ว แรงที่สุดแหละ มันมี4โหมด มี A B C D แต่เราลองโหมด A แล้วก็เดี๋ยวไปลองโหมด D ก็ได้ นี่ขนาดตัวธรรมดานะเนี่ย ถ้าเป็น R1M จะขนาดไหนคนเนี้ย เปิดคันเร่งนิดเดียวก็โอเคแล้ว ดูดิ เราจะอยู่เตือนนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาลองโหมดดีกัน อ้าวกดไม่ได้ มันปรับยังไงวะเนี่ย มันปรับโหมดไม่ได้อะ มันปรับไม่ลงอ่ะ เนี่ย มันต้องเกียร์ว่างอ่ะถึงจะปรับได้อ่ะ เมื่อกี้ปรับเกียร์หนึ่งมันไม่ลง โอเค เดี๋ยวไปลอง ดีกันต่อ ต้องกดเกียร์ว่างก่อนถึงจะนี่ได้ นี่คือโหมดดี โหจะหน่วงจริงดูดิ เห็นได้ชัดเลย นี่คือก็เซตค่าไว้แล้วมี A B C D นี่คือโหมด D เนี่ย แตกต่างเลยกับโหมด A อ่ะ มันหน่วงหน่วง หน่วงกับโหมด A เยอะเลย แต่แค่ว่ามันคือยังไงอ่ะมันมาช้ากว่าโหมด A อ่ะ คือแรกๆอ่ะถ้ายังไม่ชินรถก็ต้องขี่โหมดนี้ก่อนนะ คือมันมาเรื่อยๆค่อยๆปรับทีละระดับระดับระดับอ่ะ ก็เหมือนขี่รถอะไรจาก R15 มาเป็น ไอ้300 300แต่ก็มา500แต่แบบนี้ตั้งไต่ไปทีละระดับระดับอ่ะ ถ้าคนไม่เคยขี่นะ อยู่ๆจะกระโดดไปที่โหมด A เลยก็มันไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยวก็รถไม่อยู่อ่ะมันต้องไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้
I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, I built this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen no less. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me go. Put me to the test and watch me grow. This is my quest, I'ma make it known. Call me obsessive, oh I know.
ไม่กล้าพาแบนโกงอ่ะ
Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though
I ain't gonna lie, life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still
แล้วของเราเราก็แบนได้แล้ว แต่นี่มันไม่ได้รถของตัวเอง ก็ขี่แบบระวังระวังแล้วกัน รถก็ไม่ลองเฉย feeling มันก็ โอเคอะ หมอบจ๋าเลยแหละ สำหรับผมว่านะ ผมปรับตัวได้ถ้าขี่ ปรับตัวไม่เยอะ เพราะมันหมอบกว่าของเรา เยอะอยู่ แต่ว่าก็ ต้องขี่สักพักถึงจะชิน เดี๋ยวลองมอนบทซีนวะ
I've been through some injuries, mentally and physically.
เดี๋ยวนะปรับเกียร์ว่างก่อน
Studied them religiously.
มันปรับไม่ขึ้นอ่ะ มันต้องหยุดรถก่อนอ่ะถึงจะปรับได้ โอเคไม่เป็นไรแล้วก็ขี่สองโหมดไปแล้ว คือพอเอ็นตัวไปทางไหนมันก็ไปเลยรถอ่ะคือมันพลิกง่ายมากเลย R1 อ่ะ ไม่เหมือนของเรานะแม่งเอ็นกว่าจะลงได้แต่ละโค้ง มันเบาเบามากเบากว่าของเราอีกอ่ะ นี่น้ำหนักมันไม่น่าจะถึง200แล้วมั้ง แต่ของเราแม่ง200อ่ะ โคตรหนักเลย feeling มัน หมอบดูดิ แล้วขี่รอบไม่ได้สูงจัดนะ ไม่ได้ลากรอบเยอะ เอาพอประมาณ พอรู้ว่า feeling มันประมาณไหนนะ เนี่ย